รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก เมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็นสามโลก โลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์ ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรลาศอันเป็นแกนกลางของจักรวาล และเป็นที่ประทับของพระอิศวร เทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่ง นามว่านนทก ที่คอยล้างเท้าเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร
เมื่อกทาโกรธแค้นทุกข์ทนแทบไม่ไหวจึงเข้าเฝ้าพระสังกรกราบทูลว่าตนเองล้างเท้ามาก่อนปีไม่ได้อะไรกลับมาจึงแต่ขอนิ้วเพชรที่ชี้ใครก็ว่าชี้ว่าทุกครั้งคืน พระองค์เมตตา เมื่อเทวดามาหยอกล้อเล่นตามเคย นั้นทกก็ชี้เพื่อล้างผลาญความแค้นเคืองคือชี้ชี้นิ้วไปทุกคนเพื่อฆ่าคนมากมาย ดูหลงละเลงอำนาจที่ได้มา จนเมื่อพระอิศวรทราบทรงกริ้วจึงเรียกให้พระนารายณ์ให้ลงมาแปลงกายฆ่ามัน พระนารายณ์คิดอุบายแปลงกายเป็นนางฟ้านามว่าสุวรรณอัปสรลงจงเห็นจึงนึกรักอยากเข้าไปเกี่ยวนะหลงรักร่างแปลงพระองค์ชวนเจ้ายักษ์นนทกหลอกล่อให้ร้าย
ใจของพี่มอบไว้ให้เธอ
เออแล้วมีสอง
เธอทำให้พี่เพ้อ
เหาะเหินบนอากาศมีฤทธิ์เกรียงไกร แล้วตัวเราจะเกิดเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้า ให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งสามโลก
ไอ้สาวที่ผมจะดึงผมมันก่อนไปเอาเก้าขึ้นเนาะ
ไม่มันเห็นดีกว่าไอ้เหี้ย
อีเจซอยแม่กุญแจกู
เบรกมือใช้ไม่ได้เหรอ
แล้วมาเข็นมาทำไมอ๋อมึงอยากมืออะไรนี่ปัญญาสามัคคีไมตรียีรา
โอ้ยอีพอยโด
แก๊กแก๊กสง่างามบางยักษ์กลางป่าประชานิรมิตก้อง
เดี๋ยวมึงถ่ายก่อนคิดดิมึง
มึงต้องมานี้พวกกูต่อ
ตามเข้ามา
ยกมือ รีบชี้
แบบเป็นภาษากระจาย
สามอ่ะ แก้มชี้
ชี้
พูด
พูดเร็วๆอีกันเมื่อย
เออ แล้วก็ตาม
แล้วกูพูดอะไร
<laughs>